พีพีเผยคุณแม่ความจำบางอย่างหายแต่จำคนนี้ได้เรียกชื่อเป็นคนแรก จากที่ทราบกันว่าคุณแม่ของพีพีกฤษฏ์ป่วย admit ไอ ซี ยู ทั้งหมด สิบหก วัน จากอาการที่แพทย์ลงความเห็นว่าเป็นโรค autoimmune disease โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง ล่าสุดคุณแม่อาการดีขึ้น กลับบ้านได้แล้ว ล่าสุดพีพีได้อัปเดตอาการคุณแม่บอกว่า คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วดีขึ้นเรื่อยๆ มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยอาการต่างๆก็ดีขึ้นแล้วจะมีการ check up คุณแม่ทุกๆ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ตามที่คุณหมอสั่งแต่คุณแม่จะมีอาการลืมเรื่องราวบางอย่างไปนิดนึง ตามอาการแหละครับ ถ้าอาการเขาดีขึ้นเรื่อยๆ ความจำก็ค่อยๆกลับมา ไม่เล่นโทรศัพท์เลยเพราะลืมการเล่นโซเชียลไป ตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นจาก ไอ ซี ยู ตอนนี้สบายใจขึ้นแล้วครับ พอเขาตื่นมาก็โอเค เขาจำชื่อเราได้ จำทุกคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้ดีใจมากๆครับ กับบิวกิ้นเขาจำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย